ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่สิบ เควสเปลี่ยนอาชีพ จินอูออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ ตารางงานวันนี้แน่นขนาด ยูจินโฮบอกว่าจองเกตไว้ถึงสี่แห่ง พอจะหยุดกันหนึ่งวันก็ดูท่าว่าเขาต้องจัดการงานส่วนตัวของวันพรุ่งนี้ให้เสร็จสิ้น จะว่าไปพอนึกถึงว่าช่วงนี้เราเคลียร์ raid ได้เร็วขึ้น มันก็เขาจัดการ dungeon ได้สี่แห่งอย่างราบรื่นภายในหนึ่งวัน นั่นเป็นเพียงเพราะโอกาสที่เกรด rank สี่จะปรากฏขึ้นเท่าจำนวน ดังว่าในสถานที่ใกล้กันในคราวเดียวนั้นมีน้อยมาก ดังนั้นวันนี้นับว่าเขาโชคดี จินอูย่องมาถึงประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์ แต่เขาไม่เห็นรถบรรทุกของยูจินโฮที่มักมารอตรงหน้าประตูเขาเป็นประจำ มิหนำซ้ำเขายังรับรู้ถึงสัญญาณคนซึ่งมีพิรุธอีกด้วย เอ๊ะ หากว่าเมื่อวานไม่ได้มีเรื่องอะไร เขาก็อาจจะไม่รับรู้และปล่อยผ่านไป แต่วันนี้อย่าหวังเสียให้ยาก เราว่าเราเตือนแล้วนะ ทันใดนั้นจินอูเห็นชายสวมชุดสูทที่เดินอ้อมมุมตึกไปแอบซุ่มอยู่ เขากำลังดูนาฬิกาจึงยังไม่ทันสังเกตเห็นว่าจินอูเดินเข้าไปใกล้ จินอูเรียกชายคนนั้นตรงหน้าเขา ขอโทษนะครับ ชายคนนั้นสะดุ้งหยง คะ คุณฮันเตอร์ซองจินอู เขาทำหน้าราวกับเห็นผี ก็เพราะว่าเราตั้งใจเคลื่อนไหวโดยไม่ให้รู้ตัวไงล่ะ จินอูเดาะลิ้นจุจุในใจ คุณมาจากกิลพยัคฆ์ขาวใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับ ผมชื่อฮยองกีซอก อยู่แผนกจัดการที่สองครับ เมื่อวานคนที่เป็นหัวหน้าชื่อฮันซัมมิน เล่าว่าเขาพาลูกน้องมาด้วยอีกหนึ่งคน ดูท่าว่าคงเป็นชายคนนี้ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณฮันเตอร์ ฮยองกีซอกส่งสายตาพลางยื่นมือออกมา เขาทำท่าราวกับว่าจะขอจับมือ แต่จินอูไม่ได้มีอารมณ์จะทำแบบนั้น พอเขาจดจ่ออย่างไม่พูดไม่จา ฮยอนกีซอกก็หน้าแดงพลางชักมือกลับ ผมบอกไปแล้วนี่ครับว่ายังไม่คิดจะเข้ากิลเร็วๆนี้ ฮยองกีซอกรีบโบกไม้โบกมือ อ๋อ ผมไม่ได้มาเพราะเรื่องนั้นหรอกครับ เขาพูดพลางยื่นมือข้างหนึ่งที่ถือกระบอกน้ำออกมา นี่อะไรครับ จินอูมองของเหลวที่มีหลายสีสัน เปปนในกระบอกน้ำ กึ่งโปร่งใสแล้วเอ่ยถาม ฮยองกีซอกยื่นอกพูด น้ำผักครับ ผมคั้นเองกับมือ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลยนะครับ มือของฮยองกีซอกยังคงยื่นมาทางเขา จินอูรับมันมาถือไว้อย่างเลี่ยงไม่ได้ก่อนถามขึ้น คุณจะบอกว่าคุณมารอผมตั้งแต่เช้ามืดเพื่อจะให้น้ำผักนี้เหรอครับ ครับ คุณฮันเตอร์เองก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยสิครับ เขานึกสงสัยอยู่ชั่วครู่ว่าแล้วทำไมกิวพยัคฆ์ขาวถึงต้องเอาใจใส่สุขภาพของเขาด้วยล่ะฮยองกีซอกโค้งคำนับ เขายิ้มอย่างใสซื่อพร้อมเดินจากไป แล้วพบกันใหม่นะครับ คุณฮันเตอร์ จินอูแกว่งกระบอกน้ำไปมาให้ฮยองกีซอกผู้โบกมือลาเขา เป็นคนตลกดีแฮะ หลังจากที่ฮยองกีซอกหายไปแล้ว จินอูก็ทอดสายตามองกระบอกน้ำ เขาเคยได้ยินเรื่องราวนักขายประกันตัวยงที่แบ่งปันนมเปรี้ยวให้ลูกค้าหวังสร้างความประทับใจ แต่เขาคนนั้นอาจเป็นพนักงานคนแรกเลย ก็เป็นได้ที่ลงมือคั้นผักด้วยตัวเองจนได้เป็นเครื่องดื่ม ยังไงก็รับมาแล้ว เราก็ไม่กล้าทิ้งหรอก เพราะถึงแม้ว่าเขาจะโดนวางยา ซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก และมันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นได้ แต่อย่างไรเขาก็มีบัฟล้างพิษ ดังนั้นจึงไม่มีปัญหา ถ้าอย่างนั้นก็ลองชิมรสชาติกันหน่อยดีกว่าไหม อึบอึก จินอูลองชิมน้ำผักด้วยหลอดที่ติดอยู่กับกระบอกน้ำ แล้วตาลุกวาว อร่อยดีแฮะ เวลานั้นเขาก็ได้ยินเสียงอันคุ้นหูจากด้านหลัง คุณพี่ พอหันไปมองก็เห็นยูจินโฮกำลังเดินมาหา ยูจินโฮมีสีหน้าแจ่มใสเหมือนทุกครั้ง พยักพเยอไปทางที่ฮยองกีซอกเดินหายไป พี่ครับ เมื่อกี้นี้ใครเหรอครับ เห็นยืนอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว คำตอบของจินอูเรียบง่าย คนขายประกันน่ะ อ๋อ ยูจินโฮ ผู้มองโลกแง่ดีเข้าใจได้อย่างง่ายดาย จินอูหันมองไปรอบๆแล้วเอ่ยถาม แล้วรถนายล่ะ ที่ยูจินโฮบอกว่าเห็นฮยองกีซอกยืนอยู่ตรงนี้ ก็หมายความว่าเจ้าตัวมาถึงก่อนหน้านี้สักพักแล้ว แต่น่าแปลกที่เขาไม่เห็นรถบรรทุกที่ยูจินโฮหวงแหน ผมจอดทิ้งไว้ตรงนู้นแล้วเดินมาครับ คุณพี่ ทำไมล่ะ พักนี้เกิดเหตุฆาตกรรมไม่เลือกหน้าอยู่หลายหนแถวแถวนี้ ไม่ใช่เหรอครับ ผมไม่ใช่คนที่พักอยู่ละแวกนี้ด้วย ทุกคนอาจมองว่าผมมีพิรุธได้นะสิครับ จินอูพยักหน้า มันเป็นเหตุการณ์ที่มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นหญิงสาว เห็นว่าก่อเหตุไปสองครั้งแล้ว ภายในเดือนนี้เดือนเดียว และท่ามกลางสถานการณ์ดังกล่าว ก็ดันมีรถบรรทุกสีดำที่ไม่เคยเห็นจอดนิ่งขวางทางเข้าอพาร์ตเมนต์เสียนี่ อาจเป็นเหตุให้ผู้คนวิตกกังวลได้ไม่ยาก จวบจวบเขาดูดน้ำผักหมดเกลี้ยงพอดี จินอูลองเขย่ากระบอกน้ำที่ว่างเปล่าพลางหันไปทางที่รถจอดอยู่ ไปกันเถอะ ครับคุณพี่ ดันเจี้ยนรอบนี้เขาเจอมนุษย์ลิซาร์ด มนุษย์ลิซาร์ดคือคนที่มีรูปร่างเป็นสัตว์เลื้อยคลานตามชื่อ มันเดินด้วยขาสองข้าง ถืออาวุธและใช้เวทบ้างบางครั้ง บรรดานักเวทมนุษย์ลิซาร์ดผู้ใช้เวทมนต์มีน้อยคน แต่พวกมันช่างเป็นศัตรูที่ซับซ้อนปานนั้น ที่ปลายนิ้วของนักเวทมนุษย์ลิซาร์ดมีลูกไฟสองดวง เวท พอจินอูจะเข้าไปใกล้มัน มนุษย์ลิซาร์ดสองตัวที่คอยเฝ้าขนานข้างนักเวทก็ตั้งหอกขึ้นทันใด เป็นพละกำลังที่ตอบสนองโดยพลัน สมกับที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน จินอูกระโดดถอยหลังหนีปลายหอกได้อย่างหวุดหวิด บรรดาลูกไฟโบยบินเข้ามาไม่ยั้ง วูบวูบ พี่ระวังนะครับ ยูจินโฮที่กำลังมองอยู่ไกลๆ ตะเบงเสียง ตูม เสียงระเบิดรุนแรงและทำให้ข้างในถ้ำอันคับแคบสั่นสะเทือน ควันอบอวลข้างใน แขกแขก ยูจินโฮใช้ข้อมือปิดจมูกไว้แล้วไอออกมา แต่เขาเป็นห่วงจินอูมากกว่าตัวเองเสียอีก การโจมตีของนักเวทมนุษย์ลิซาร์ดคุกคามเขาได้ปานนั้น แต่จินอูกลับแหวกม่านควันและปรากฏกายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ผิดไปจากที่เขากังวล ยูจินโฮระเบิดคำชื่นชม สมกับที่เป็นคุณพี่ ว่ากันว่ามนุษย์ลิซาร์ดเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุดในดันเจี้ยนแรงซี แต่เขากลับหลุดรอดจากการโจมตีหนึ่งครั้งของนักเวทได้โดยไม่ได้รับอันตรายแม้แต่ปลายเส้นขน เหตุใดยิ่งนานวันยิ่งดูเหมือนว่าเขาเคลื่อนที่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น คิดไปเองละมั้ง จินอูบ้วนเศษหินที่เข้าปาก ถุยถุยถุย น้ำลายที่บ้วนลงพื้นมีสีดำ ไอ้เวรตะไลพวกนี้ เขาอารมณ์เสียที่สัตว์เลื้อยคลานตัวหนึ่งใช้เล่ห์กลเพียงเล็กน้อยทำให้เขาต้องสูดเขม่าวควันดำ ความหัวเสียแสดงออกมาที่สีหน้าทันที ห้วงคิ้วของจินอูยับย่น คุณใช้ skill ซ่อนร่าง ความพยาบาทอันแรงกล้าแผ่กระจายจากดวงตาทะมึงถึงทั้งสองข้าง เอฟเฟกต์ความกลัวเริ่มทำงาน ทำให้เป้าหมายเสียค่า status ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวินาที เหล่ามนุษย์ลิซาร์ดถึงกับตื่นตระหนกเมื่อถูกความกระหายเลือดครอบงำ จินอูสบโอกาส เขารวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ขว้างเขี้ยวพิษของคาซังก้าออกไป กิจพุ่งเป็นเส้นตรง ปักเข้าตรงห่วงคิ้วของมนุษย์ลิซาร์ดพลหอกตัวหนึ่ง ปักร่างกายที่แข็งทื่อไป แล้วไม่มีหนทางใดที่จะต่อกรกับกิจความเร็วสูงของจินอูได้เลย ซูกา พลหอกร้องตะโกนแสดงความโกรธขึง เมื่อได้เห็นความตายของพวกพ้อง แต่จุดที่ปลายเหลาพุ่งออกไปกลับไร้เงาของจินอู จินอูหายไปแล้วโดยที่มันไม่ทันรู้ตัว ชูก้ากานาก้า นักเวทกรีดร้องลนลาน ชูก้ากาลาก้า ทันทีที่นักเวทเอ่ยคำเดียวกันซ้ำกับพลหอก พลหอกหันกลับมาหานักเวทพลางส่งเสียงร้อง ชูอูก้า พลหอกก้าวเดินเข้าหานักเวทพร้อมแยกเขี้ยว นักเวทเองก็ไม่ลามือ ซึวริ ตอนนั้นเอง คัก ที่หน้าอกของพลหอกถูกเจาะเป็นรู นักเวทถูกเลือดสาดเข้าที่หน้าจนตกใจ พลางรีบถอยหนี ซูก้า วาร์ป การซ่อนร่างค่อยๆคลายตัวในจังหวะเดียวกับที่หอกซึ่งทะลุทะลวงหน้าอกของพลหอกปรากฏขึ้น ผู้ที่กุมหอกนั้นคือจินอู จินอูปล่อยมือ หอกกับมนุษย์ลิซาร์ดแมนผู้ถูกแทงก็ร่วงหล่นลงพื้นพร้อมกัน ตึง ระหว่างนั้นจินอูก็เรียกคืนเขี้ยวพิษคาซังก้าที่ปักอยู่บนหัวของมนุษย์ลิซาร์ดแมน พลหอกอีกตัว ซูวาอาอาอาลิ มือทั้งสองข้างของนักเวทเริ่มหลอมรวมลูกไฟสีแดงเพลิงอีกครั้ง จินอูไม่เปิดโอกาสให้ เร่งความเร็ว ระยะห่างของจินอูกับนักเวทหายไปในชั่วพริบตา ดวงตาของนักเวทเบิกกว้าง เป็นดวงตาอันน่าขยะแขยง สมกับที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ฟิว จินอูหลบลูกไฟที่ยิงเข้าใส่ แล้ววกไปอยู่ด้านหลังของนักเวท เขาปักกิจคาไว้ตรงกระดูกสันหลังของมัน แทงจุดตาย สวบ นักเวทกรีดร้องโหยหวน แขกแขกแขก ทว่าตอนที่จินอูแทงหลังของมันอีกครั้ง เสียงกรีดร้องกลับไม่ยาวนานเหมือนครั้งก่อน สวบนักเวทมนุษย์ลิซาร์ดแมน กระอักเลือดออกมาแล้วล้มขมำ ตึง จินอูนึกภาพตัวเอง ชกเสยคางของมันอยู่ในใจ แม้ย้อนกลับไปมอง ก็ช่างเป็นการต่อสู้ที่สะอาดหมดจด สุดยอด ระบบส่งเสียงอันแจ่มใส คล้ายว่าแสดงความยินดีกับชัยชนะ กิ้ง เลเวลของคุณเพิ่มขึ้นแล้ว เพลเยอร์ ได้เลเวลตามที่กำหนดแล้ว มีข้อความแปลกใหม่อยู่หลังข้อความที่คุ้นเคย เลเวลตามที่กำหนด แม้จนกระทั่งบัดนี้ จินอูยังนึกไม่ออกว่าระบบพูดถึงอะไร แต่ตอนที่เสียงของระบบดังขึ้นเป็นครั้งถัดมา จินอูจำต้องระงับจิตใจที่เต้นแรงโครมครามจนเจ็บหน้าอก กิ้ง คุณได้รับเควสเปลี่ยนอาชีพ คุณจะรับเควสเปลี่ยนอาชีพหรือไม่ ตกลงปฏิเสธ เควสเปลี่ยนอาชีพหรือ เขามัวแต่จดจ่ออยู่กับการเพิ่มเลเวลกับค่า status จนหลงลืมหัวข้อหนึ่งไปเสียสนิท ชื่อซองจินอู เลเวล สี่สิบ อาชีพ ไม่มี ตรงบรรทัดที่สามของหน้า status คืออาชีพ quest ให้เปลี่ยนอาชีพได้ หมายความว่าโอกาสที่จะมีชื่อเรียกใหม่แทนที่คำว่าไม่มีนั้นก็มาถึงแล้ว เขาจะได้รับอาชีพ ส่วนใหญ่กรณีตัวละครในเกมเปลี่ยนอาชีพ ก็จะได้รับผลประโยชน์จำนวนมาก ระบบที่ทำงานคล้ายเกมคงไม่ต่างกันมากนัก ตึกตัก ตึกตัก หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เมื่อได้ขยับเข้าใกล้เป้าหมาย ที่ว่าอยากมีพลังอันแข็งแกร่งได้อีกก้าวหนึ่งเช่นนี้ เขาจึงสงบจิตสงบใจไม่ได้แม้แต่นิดเดียว คุณจะรับ quest เปลี่ยนอาชีพหรือไม่ ตกลงปฏิเสธ ตกลงหรือปฏิเสธกระพริบอยู่ตรงหน้าเขาตลอดเวลา มันก็แน่นอนอยู่แล้ว คนงี่เง่าแบบไหนกันที่จะแตะโอกาสแบบนี้ทิ้งไป จินอูตั้งใจจะรับ quest เปลี่ยนอาชีพด้วยความปิติยินดี แต่เขากลับหยุดชะงักไปตามสัญชาตญาณ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เขายังไม่รู้เลยว่าจะได้เจอ quest แบบไหน หลังจากที่สัญชาตญาณส่งสัญญาณแล้ว วิจารณญาณก็เตือนสติเขา ตรงนี้คือข้างใน dungeon dungeon คือสถานที่ซึ่งอันตรายที่สุดในโลกนี้ แม้คุ้นชินกับ dungeon rank C มากแล้ว แต่ไม่ว่าอย่างไร dungeon ก็คือ dungeon เขาไม่จำเป็นต้องฝืนทนรับความเสี่ยงเลย ยิ่งไปกว่านั้น เขายังมียูจินโฮอยู่ใกล้ๆ ใช่ว่าเขาไม่เชื่อใจยูจินโฮ แต่เขาไม่มีเหตุผลที่ต้องให้เบาะแสเกี่ยวกับระบบหรืออธิบายปรากฏการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนอาชีพให้อีกฝ่ายฟัง มันอาจจะยุ่งยากซับซ้อนก็เป็นได้ มิหนำซ้ำ ดูจากเนื้อหาของ quest แล้ว มันอาจทำให้จินโอบาดเจ็บได้ สมมุติว่าถ้ามันสร้าง monster ขึ้นมาอย่างกระทันหันล่ะก็ ถ้าแค่นั้นก็ยังนับว่าโชคดี เพราะถ้าเขาฆ่า monster ก็สิ้นเรื่อง แต่ quest ที่ร้ายแรงกว่านั้นอาจทำให้เขาทรุดหนักมากขนาดไหนก็ได้ ถ้ายกตัวอย่างก็เป็นกับตอน quest ฉุกเฉินที่เขาเคยรับถึงสองครั้ง เป้าหมายของ quest อาจเป็นการให้กำจัด hunter ที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดก็เป็นได้ มันเป็นไปได้น้อยมาก เรียกได้ว่าเป็นข้อสันนิษฐานทั่วไป ยูจินโฮเดินเข้ามาหาเขาพอดี คุณพี่ อาจเพราะเวทที่นักเวทมนุษย์ริซาร์ดร่ายไว้ก่อนตายร่วงลงแถวนี้ ใบหน้าของยูจินโฮจึงเปื้อนฝุ่นสีขาวโพลน เมื่อกี้พี่ทำยังไงถึงหายแวบไปกระทันหันแล้วโผล่ขึ้นมาได้ พี่มี skill แบบนั้นด้วยเหรอครับ ยูจินโฮเอ่ยถามด้วยใบหน้าเขอะฝุ่น พร้อมดวงตาเป็นประกาย ท่าทาง skill ซ่อนร่างอันหาได้ยากจะทำให้เขาประหลาดใจ แต่ฉันประหลาดใจกับสภาพของนายตอนนี้มากกว่าอีก จินอูดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาจากคลังแทนคำตอบ มันเป็นของที่เขาได้เป็นรางวัลจากเควสประจำวัน คุณพี่เขาใช้มันถูหน้ายูจินโฮอย่างรุนแรงไร้ความปราณี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผ้าเช็ดหน้าสีขาวพองกลายเป็นสีดำ หลังจากที่ยูจินโอได้เห็นสภาพของผ้าเช็ดหน้าที่จินอูส่งให้ เขาจึงตระหนักได้ว่าสภาพใบหน้าของตัวเองเป็นเช่นไร ยูจินโฮเช็ดหน้าทุกซอกทุกมุมอย่างเรียบเชียบด้วยความเคอะเขิน จินโฮ ครับพี่ ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีงานด่วน ยูจินโฮหันมองขวับ งั้นพี่ต้องไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวลุยแค่นี้ให้จบก่อน รับทราบครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะยกเลิกเกตที่เหลือที่จองไว้ครับ ยูจินโฮนึกเสียดายเกตสามแห่งที่จองไว้แล้ว แต่ไม่อาจแสดงอาการอะไรได้ เพราะอยู่ต่อหน้าจินอู ตอนนี้เงินทุนทยอยหดหายอยู่เรื่อยเลย เงินทุนของยูจินโฮผู้ไม่มีรายได้จากที่อื่น คือเงินส่วนตัวที่เขาเก็บสะสมไว้ทั้งหมด เนื่องจากเขาแอบทำโดยไม่บอกพ่อ จึงมีข้อจำกัดเรื่องการกู้ยืมเงิน ถ้ายกเลิกเกตที่จองไว้ แล้วเขาจะไม่ได้รับเงินมัดจำคืน เงินที่เสียไปอย่างไร้ค่าหลุดลอยไปบนท้องฟ้า แล้วเขาจะไม่นึกเสียดายได้อย่างไร แต่เพราะวิธีการลงเลสที่ไม่เหมือนใคร ทำให้เขาใช้งบประมาณมากกว่าที่คาดการไว้อย่างมหาศาลอยู่แล้ว ทว่าพอคิดว่าเขาต้องใช้เงินทุนอย่างสิ้นเปลืองอีกครั้ง ยูจินโฮจึงคอตกเป็นธรรมดา แต่จินอูเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมต้องยกเลิกล่ะ เสียดายเงินออก ยูจินโฮเอียงคออย่างสงสัย เอ๊ะ ถ้าเราจองเกตไว้แล้ว ไม่เข้าภายในสองวัน ไม่ว่าอย่างไงก็ถูกยกเลิกสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัตินะครับพี่ แน่นอนว่าจินอูรู้ข้อตกลงเบื้องต้นเช่นนั้นอยู่แล้ว ปล่อยให้ฉันจัดการก็แล้วกัน พี่เขามีวิธีแบบไหนกันนะ ยูจินฮูนึกสงสัย อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเชื่อมั่นในตัวจินอูไปพร้อมกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ